ย่านอีกแล้ว
บางเรื่อง
ตายอีกแล้ว
นั่นตัวนั้น เมาดูเขามันเบิ่งนี่ มันห้าปีมา
สบายดีอีกรอบเด้อพี่น้องเอ๋ย พบพ้อกับช่องเจสสี่คนโก้ เราก็ออกจากป่าเห็ดมา เราก็จะมาหลกกล้า จะมาถอนกล้าช่วยแม่เสี่ยวก่อน
ไปว่าเขาเอาหมดเลย นอนตื่นมาจะลงมาลกกล้า
มันได้แต่เบอร์ 2 คันมันใส่ไม่ได้
ดูลง
มันใหญ่
แล้วการ
เออ มันใส่
เบิ่งละบ่ายโมงแล้ว โอ้ย มาไป
คันมันใส่มีได้แล้ว ให้มันเป็นเอา หาของเองมันเก่าได้
และการนะ ไปเพราะว่ารอลงไปทางเช้าไปพาทางลมแล้วก็จุ่มก็มุกคงอยู่ในตองสามหมู่
โอ้ ลงทางเช้าไฟฟ้า เอาเราลงไปเฮาบ่จักหม่องมันออกเลยเนาะ
เห็ดละโงกหั้นใด
เฮาก็สิมากันมาถอนกล้าซอยเพิ่นจักหน่อยก็จักเมือพี่น้องเอ้ย
มื้ออื่นเฮาไปติแม่เสี่ยว ตอนเช้า
ไปพัดตื่นสายพัดไปบ่ ยันบ่ได้ดำนาอีก บ่เสี่ยวไปเลยแถวใกล้นะครับ เจ้าไปเลยอย่าไปไกล แถวใกล้นั่น
เฮากับมื้ออื่นก็ฟังเบิ่งก่อน ไปก็งดซะก่อน มันยังสิออกอยู่บ่
อ๋อ เขาก็เยอะเบิดนะ
อยู่ก็เล่นคุ้ม
หรือว่าคันมาแต่เช้าไปเบิ่งบ่แถวใกล้บ่
มาแต่เช้าก็เข้าไปเบิ่ง
เจ้านั่น คันเช้าตื่นมาตี 5 ละบ้าโลด เพื่อสิแล้วหันนี่เดี๋ยวว่า
คันสายก็บ่ทันเขา
โอ้ย เฮ้ย 99 แล้วก็อยู่นี่
เดียว
ได้หลายบ่
เขาสายอยู่บ่ได้บอกว่าไข่นะกองอายุอยู่ที่มีแต่ไข่ซ้ำกับปั้นนี่ตายว่าเขาบ่เห็นมันกำลังขึ้นบ่
สะออนเด้
มันหันแล้ว มีไข่ละโงกเรื่องของมันใหญ่ซ้ำกับปั้นกับปั้นนี่ แล้วบ่หาเอาเลยตาปียังมาใส่นั่น ในแปะในไม้ชาในบ่แล้วแดงตายนั่น
มื้อน่ะไปผัดคือจังว่าบ่มีอิหยัง
เจ้าไปเบิ่งอยู่บ่
ไปก็จนขี้อ่ะ
ตะเปียยังมาข้างมันใต้ทิศกงไม้ชานี่ มันขึ้นคือไก่ไข่แม่พังอีช้อนล่อนอยู่
โอ้โห
แล้วได้
สะออนเด้ บ่าวซ้อนบ่ได้มามื้อนี้
เออ เพิ่นดำนานะแม่เพิ่นก็โทรมาอยู่ โอ้ย เข้าพรรษาเฮ็ดจั่งใดเด้วะ สิได้งดบ่เด้วะ เข้าพรรษานี่
งดท่อมเข้าพรรษา
พอแบบเลือกบ่ได้แล้วนะพี่น้องเอ้ย เลือกแล้วได้ก็ได้เอา ลำบาก
แต่ว่าแม่ดำกล้าบ่ต้อง
แล้วของอันเขาเสียนะ
จะได้รับแบบ
เดี๋ยวมันก็จ้อนเขาจ้อนเขาพี่น้องเอ้ย
แม่นบ้าน แม่นเราหาดำกอบกันมันบ่เป็นอย่างนั้น แล้วนี่ก็หาไฮ่นี่ก็แถวกลางนี่ก็เจ็ดแปดไฮ่เนี่ยลงไปใช้รถไถน่ะมันบ่ได้ลายมือนะ แต่ว่าหามันบ่พร้อมกันนี่แหละ
แต่ว่ามันก็เขียวอยู่นี่นะ
เฮ็ดเวียกมันบ่พร้อมกันแล้วมันเมื่อยใช่จ้ะ ดำนาแบบนี้แต่ผมจ่าเขายัง คุณเบี้ยพักเขาสองคนเบี้ยนี่ได้จองให้กับบริษัทเทศตึงบ่ตัวเพราะว่าสองสามไฮ่ก็ไก่เต้น สี่ห้าคนก็ เขาสิดำไว้
เขาโลดดำนาไว
ตัวนั้นถ้าดำนาแล้วก็ยังค่ายอมโลด คันเกี่ยวข้าวนี่พอไว้อยู่ ถ้าดำนานี่คอยโลด
อยู่บ่ได้ หว่านเอาจ้า
เนาะ
เขาจะหว่านค่ะ เขาเฮ็ดเบิดบ้านเบิดเมือง
น้อยก็เฮ็ดได้ ตัวบ่มีไฮ่นา ตัวมีกระตามันเฮ็ดออกด้วยแดง
เขาก็ไปเฮ็ดนาเขา
ยังบ่ทันละแบ่งเป็นของเจ้าบ่
แบ่งแล้ว ข่อยบ่ได้ได้ไฮ่นา ข่อยได้แต่เราอยู่นาห้วยแดง ข่อยสิได้กินแต่เห็ดนั่นแหละ
โอ้ เจ้าหันได้อยู่หม่องที่ป่าเห็ดเฮาไปหาน่ะ
เข้าแล้วข่อยสิกิน
<laughs> เจ้าก็ไปหว่านอยู่พุ้นโลดแม่เสี่ยว
ข่อยมีเงินเฮ็ดไฮ่นาใหญ่ก่อน ข่อยสิไปเฮ็ดจักการที่ไฮ่แหละ หว่านโลดบ่ต้องสอบ
หว่านเบิดหั่นกะเจ้าก็กินบ่เบิดแหละ
พี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆนะ
เลี้ยงลูกเลี้ยงผัว
กล้าแบบเลือกบ่ได้นะคะนี่นะ
เขาอยากเฮ็ดไก่เขา
ที่แรกว่าเลือก เหลือไว้ ลกเอาแต่มันงามบัดนี้นะ
ได้ไฮ่นาขี้ไฮ่นี่ก็สิไปเฮ็ด
บัดนี้ละเหลือแต่อันขี้ร้ายก็เป็นอันงามแล้ว
ได้กินบ่ได้กินก็สิกินนะ เป็นของเจ้าของ
โอ้ย หว่าน 10 ไฮ่ก็เหลือกิน ของเองให้ 7 ไฮ่เท่านั้น เองยังได้ 40-50 สอบ
อันนี้คันโตว่าอยากว่าแต่มันบ่พร้อมหมู่ หมู่บ่พร้อมโต มันเฮ็ดบ่ได้ ของเจ้าของ โอ้ย
ตัวเองก็จักยามได้แล้ว จังสิได้เฮ็ดไผเฮ็ดมัน คือสิได้เฮ็ดนำกัน
นาเจ้าบุกเบิกก็ได้หลายอยู่ได้นั่นน่ะ
หลายอยู่ มันข่อยเฮ็ดนั่น ข่อยเฮ็ดอะไรดอกจัก 3-4 ไฮ่กินผู้เดียวข่อยนี่
เลี้ยงลูกเลี้ยงผัว
สองไฮ่ ไฮ่ใหญ่นะเฮ้ย
ได้ก็กิน บ่ได้ก็กิน คันว่าของเป็นของเจ้าของนี่บ่ได้ยาก
แม่น
มันยากนะ บ่เป็นของเจ้าของนี่
ดำนี่ก็ซ้ำสิเปลืองมาปุ่มใจปุ่ม
เฉพาะมันเจ้าก็เหลือกินแหละแม่เสี่ยวปีนี้หั่น เออ งามบ่เว้า
มึงก็บ่ต้องเฮ็ดค่ะ เฮ็ดค่ะนาเนาะ โพงมกเผือกมกมันมึงน่ะ
เนาะ เฮ้ย ปีหน้าหาก่อนกันว่ามันกุ้มตัวเองนี่สิบ่เฮ็ดนานำเขาให้เขาเฮ็ด
เฮ็ดแต่มันเนาะ
อย่างยามใดสิมกกินมันนี่ จังว่ายากเลยเนาะ จังว่าสอสับสนเจ้าของ
กูสิดึงมาสู่กินดอก
อันนี้โหลจักอีหยังสิได้เฮ็ดแนวหนึ่งก็บ่ถืก สิหนึ่งสิบ่เฮ็ดแนวหนึ่งก็บ่ถืกหนึ่ง
ปล่อยให้พ่อใหญ่หนวกเฮ็ดผู้เดียว
มันก็สิได้ป้าของเฮ็ดผู้เดียวนี่เลย แต่แนวนี้นะก็สิบ่ได้ไปเฮ็ดกันดอก จ้างมันก็บ่เฮ็ด ก็เฮากินดีกว่า
พ่อใหญ่หนวกเฮ็ดผู้เดียว มันจังบ่ละสอไผแล้ว โอ้ย กล้าหรือหมอยฝรั่ง
คันแท้ คันแท้นามีแต่ลาวปานบ่
เออ ไอ้สิไปปานคือมันก็เชียว ปานมันก็สิได้บ่
แต่ก็ดีเด้เราปานขนาด
ลาวปานกันแต่นามีแต่สูงสูง
ปานมันก็ว้าวแค่นี้ สิเฮ็ดมันได้
กากะน้อยเนาะ
ก็ห่างนางงามอยู่แล้วนะเฮ้ย
ฮะเออห่างนั่งนะปงอยู่เฮ้ยใช่ปะ
ห่างนะงาม
ไปดำมันปงไหม
ห่างนะงาม
แต่เกาดำหน้านอกกรุงหน้าเขาดองไม้นะกล้าบริงามเลยมีแต่กล้าตายได้มาแล้วมันก็ได้กินเลยเฮ้ย มันปงใหม่เนาะ
ถ้าฝนบ่ตกนี่สิบ่บัดนั่นบ่กานี่
มันกระโปรงห่างใหม่เช้าค่ะ
และ อันตัวมันเคี้ยวนะอยู่ในนาน่ะจักตามัน
สาม
เออใช่อยู่
สามหักท่านว่าบ่เอามาเขามาใส่อยู่บ้านสิพ่ออยู่นะใหญ่ใช่ครับ
ห่วยเฮ้ยอยู่พ่นกาหาเลือกแต่ดำมองมันงามเฮ้ย
ข้ามตา
มองมันให้กระปอกกระแปกมองมันบ่งามกับป้า
หักแต่ขันมัดก้าเสื้อน้ำมัดเลย หาหกมัด แล้วแล้วให้นะทางหน้านะ
เออ โอ้ยอีนี่เอ้ยกูเลือกบ่เป็นเด้
เช่าจะแต่รถเช่าแล้วก็เอารถ จากการว่าพื้นเล่นทั้งกระเป๋นี่เต้นเลยบ่
โอ้ ยพี่น้องเอ้ยบ่ได้กล้านี่
มันได้ลายมัดนะ
มันเหลือเลือกซะเหลือเกิน
หน้านะมันให้ใหญ่ไปในตักในน้องชายลงไปเสียให้หยอดแล้วเท่านั้น
เขาหยอดแล้วแหละ
ใกล้แล้วนะย้อนแล้วนะ แกน แต่มันกระต่ายเงาอยู่กับบ่ได้เงาแล้วนะกระต่ายเงาอยู่ในแค่บน กันเยินทวนนี่เดียวตั้งแต่เดินหนึ่งช่องเดินแล้วก็ยังซ้ำกันนี่ ถ้าเข้าเป็นผู้ดำมันก็บ่ได้น้อยบ่ได้ใหญ่นะแต่คือกันนี่แหละเขาแต่ว่าน้ำเดียวนี่เขาก็ดำเบิดแล้วนั่นเด้
แล้วก็เขาโต๊ะ จ้าโอ้ละหนอ
มันน้อยมันก็เป็นกีบอยู่
เขียวอยู่
ใส่หลายๆเอาแม่เสี่ยว
เนี่ยใช้ร้ายผมยาบ่พอนะเชียว
3-4ต้น
หมูพุ่มเอา อื่นเฮากับหยุดซะก่อนถ้าหาเฮ็ดนะ
โอ้ยคันเฮ็ดออกนี่ไปโลดห้าวเฮ็ดโลด
บ่ ได้มาซอยเต็มมือเต็มเว้นจักมือ
คันเฮ็ดออกแล้วห้าวเฮ็ดอยู่ได้แต่มันบ่ออกก็บ่ได้กินได้
มันก็เริ่มจะช่วยแล้วล่ะ
แล้วเขาว่ามันเริ่มเลย หากินเฮ็ดปวกอยู่บ่
หากอีกจักมือสองมือเดี๋ยวจังสิได้เบิ่งเฮ็ดเพิ่งนะ
แต่ว่า แต่ว่าเห็ดระโงกนี่แบบป่าตัวนี้แบบ
เลี้ยงขนาดนะ
เนาะเออ จังว่าป่าเห็ดระโงกอีหลีเนาะ
คันมันออกแล้วมันเลี้ยงกะแท้ได้เฮ้ยนี่ปลาเราเฮ็ดละโงกตัวนี้ไผบ่ใหม่จักปีแล้วมันเลี้ยงกะแท้ใด
อืม
ดีนะแค่ไหน
คันไฟใหม่แล้วเท่านั้น
หากแต่เฮายังไม่ได้ขึ้นแต่ทางเนื้อดอกน้อยบ่เฮาไปเอาเฮ็ด ตับควายทั้งโศกทั้งเทิงแล้วเฮาบ่ได้ข้ามไปมื้อนี้นะ หากเฮ็ดตับควายก็แต่ว่ามันสิโลโพอีกแล้วบ่จ๊ะนี่น่ะแต่อยู่พุ่นก็ยังโพ
โอ้ยมันกำลังขึ้นอยู่เฮ้ยเพราะว่าฝนตกแล้วมันเปียกแห้งเด้
ช่วงนี้มันสิลายเลยบ่ได้เต็มสะพังก็ไปเอาบ่จ๊ะ เธอว่าในวันที่เท่าไหร่ครับไป
เออให้มันไปเต็มฟังถ่ายอยู่หันแหละ
เธอว่าในวันที่เท่าไหร่ครับไปเอานั่น
เห็นอยู่บ่พี่น้องเอ้ยเห็น
เข้าเก้า
29 เลยวันนี้เด้นี่มันก็ยี่ห้อแล้วบ่แม่นบ่
อยู่บ่
น่ะ มันก็ใกล้แล้วสิเต็มตะพังคือว่าแล้วมันเปียก
เอาโลดนะเสียมาหาหนึ่งแล้วนี่
เนาะ เมื่อคืนมื้อเช้าคันสิไปผัดมันไปผัดมันชายสิเพศแล้ว มันบ่ได้ดำหน้าพอเชียว
เจ้านะ ข้อยคิดว่าเจ้าไปกับบ่าวเอื้อมเจ้า
เออเขามาช่วยแล้วข้อยก็บ่ไป เขาว่าข้อยสิลงดำหน้าคิดจะไปเหรอเอ้ยเพิ่นก็ถามว่า ไปใช้หมองมันออกออกเบิดว่าได้ใช้ก็ออก แล้วเพิ่นมาแล้วเช้าเลยได้สามกระตาพอดีนี่แล้ว
อ๋อ
คันไปก็พอได้อยู่ดอกเฮ็ดไข่เฮ็ดหยังค่ะ
เอาห่อส้มมะโอ๊ย
เอาสมป้ามาให้เลย
ส้มป่า แต่บ่ได้เอาไว้ในซ้ำบ่
ไว้ในซ้ำอยู่ในเจออยู่ในเตียง แม่นั่นแหละ
ส้มปลาเนี่ย
เรื่องนี้เฮ็ดส้มป่า
ไว้ในเตียงในใจบ่เชียว
ไว้ในกะละมังที่เจ้าไว้อยู่ในนั่นเด้
ในเครื่องอยู่
ในเทิงนะ
กับบอนไก่ไปพักนะ
มังในกระซ้ำใหญ่
ไก่มันแต่งหัวไว้ต่ำมันไม่ได้กินได้มันแวกเบิดฮือมันนอนอยู่โป่งมันนั่นบงที่มันเป็นน้ำย่อยซ่าๆอยู่แต่เลือดตัวนึงคือบ่ได้โม่ไปได้ทับป่งมันได้กินนะแล้วมังอื้อได้คันใหญ่ๆนะเลือดเสร็จเลยไปเบิ่งสมมวาบแล้ว
ไก่กินละ เออมันเหี่ยว โอ้ย
บงกินเบิดแล้วหมดงามบ่
ลงกลางงามงามพี่น้องสำบายสบาย
กล้านะโลกง่ายเนาะเฮ้ย
กล้าเพียงแอวลงนะโคตรโค
การโลกง่ายแต่ว่าเบิ่งแต่เขานะกล้าได้ซองเดือดแล้วเนี่ย หักก้านะโลกง่ายคันแต่เก่าคันเจาะในเนี่ยโลกยากเนาะนี่มันดึงง่ายเนาะ แต่ว่ามันบ่ใหญ่ กล้าเข่าน้อย
หาเฮ็ดน่ะก็ขี้แตกขี้แตก
อันยุ่งนะก็โพดคือสิแม่น ก็ได้มื่นโตกันนะ
ยุ่งหลายหลายยุ่งฮะ
กับตรงเสื้อแค่นี้บ่มักใส่นะโอ้ยแค่สองนี่เป็นลืมเป็นลืมอยู่
ยุ่งน่ะหลายอีหลี
โอ้ยเขา
มื้ออื่นสิแบกลำโพงมานำ
จ้ะ เอาคนมาโพสต์เลยนะ
แบกมาโลดแบกมาใส่ชุดเต้นไผเต้นมันก็
แม่นมื้ออื่นนั่น
ไม่จังบ่เมื่อย
มันจังเฮ็ดเวียกบ่เมื่อย
โอ้ย เรื่องเหตุการณ์ค่ะ
ฮะ
นี่มันก็คือเฮ็ดเล่นเที่ยวนี่ห่าม
มันสั่นแฮงเลย
ให้หน้านะมันบ่มีตัวอันซ้ำทั้งอันสั่งแซงมันก็ดำดอกแค่นี้ครับแต่ว่าทั้งจะให้ปลอมๆนี่ว่า
มันน้อยแฮง
แต่มันพอหานะ
กล้าก็จะแม่นน้อยพี่น้องเอ
สอง้สามมือนี่ก็มันก็ยุ่มเข้ากันอยู่ดอก
ย
ยับหางสุ่มเข้ากันก็สิบ่อยากพ้น
พันนกคุ้มเด้
พันนกคุก
พันไก่แจ้งจ้า
หรือว่าพันนกท่าบาวซอนบ่
ไก่แจ้ง มันก็เหลือเกิน
มันก็น้อยโพด
นี่แต่ห่างมันปรุงนี่แหละนี่ ห่างมันมาปรุงนี่มันเป็นเตาแล้วนี่นะ
เราบอกว่าพี่นายผู้สูงๆมาหว่าน ผู้เตี้ยมาหว่านกล้ามันก็สิเตี้ย
มันบ่มีผู้สูงมาเกี่ยว
เกี่ยวบ่ มันเกี่ยวกันบ่
เอ้ย จักแล้ว
มันบ่ได้เกี่ยว
อ่ะ ไปหว่านปีได้เหรอ ได้แต่ซ้ำนี่ได้
เจ้าบ่หว่านนี่
เจ้าก็หว่านห่างเอาอีกจักหน่อย
มันบ่ยาว
คือของเขานะ คันว่าที่กับว่าที่ แต่ที่มันซ้ำเลยแต่กักๆอยู่นะเฮ้ย
เอาแบบง่ายๆ ลูก
มันเกี่ยวว่าผู้เตี้ยผู้สูงหว่าน
มันดำมวนเนาะ
ใส่ปุ๋ยบ่
มันนั่นฝนบ่ตกให้วางนั่นแหละ มันบ่ได้ใส่
ใส่ปุ๋ยเร่ง ข้างๆหน้าเอ่ยเน่าฟังทางกันน่ะงามงามเลยมันเกี่ยวเขาเขาอ่ะ เขาเขาดำมันผึ่งแตกก็โอ้ยงาม ตอนเขาเห็นเขาดำเขาว่าโอ้ยกาเขาจะมาหน่อยแต่เขาว่าพอมันขึ้นมาป้า
เอาครับ จำนี่พอดี ตา
หลาวผู้ไปหาเห็ดมากันหลายเนาะ
เออ เขาเจ้าก็ขี่รถเต็มป่าอยู่ในหม่องเถียงกันหม่องเด้อ
จอดรถเรียงกันอยู่
เออ
เออ ตั้งว่า
หลายเลยผู้ไปผู้มาโซนกันวุดวัดวุดวัดเข้ากับเช้านี่นะ
วันหนึ่งนี่นะ
เลยเฮ็ดออกให้หาดำนั่นแล้ว แล้วไผสิอยู่ได้
ว่าอย่าไปหาลกก้าหมู่บัด คือว่ามีอย่าไปที่ค่ะ เล็มเอาก้าพระเจ้าผู้ที่หลายนี่นะเธอ
จะดำหน้ากับมาเขาอ่ะ
เอาอันเดียวกันหมดนะ
จับสูงๆแล้วตัวล้นๆแล้วก็เอาตัวล้นๆแล้วก็
ถ้าตาหยงนะเขาก็ว่าเลยอยู่
ค่ะ
แต่ที่ได้เอาไปเอาอยู่หน้าห้วยน้ำขังได้ขึ้นแล้ว แต่เนี่ยขอ มีเอาหนาทงน้ำมาซื้อแดนมีขอเนาะ ยังลายอยู่เนี่ย เออ เห็นหนาโลงเห็นหนาชีวิต
ขออยู่ดอก ผู้เขามีเห็นกันด้วยสองสามดอก
มา มาพี่น้องเอ้ย ลกกะพันไก่เจ๊
เอ้ย เอ็ดเด้อลูกเอ้ย ไอติมเด้อลูก
พันไก่เจ๊ พันไก่เจ๊
เหมือนกันแล้วหมดแล้วได้ เหลือแต่เฮาได้ มึงแล
พันไก่เจ๊อันนี้นะเฮ้ย
เข้ามามือเดียวสองมือเขาแล้วแล้วนี่ เฮายังอีกทงหนึ่งพุ่น
เราอีกใจมือด้วยนะ โอ้
ได้เสียผู้สาวผู้สิเคยเฮาพัดเอ้ย
ไปเหยียบอิหยังก็
ปู
ปูว่าไอ้
น้ำแช่ตู้เย็นแล้วก็เทน้ำเทตะปูทำไมบ่เอาไป
เขาเลิกบ่
โอ้ย เบิ่งซอยนี่พี่น้องเอ้ย มันสิเป็นข้าวกินอยู่บ่ งามดี นี่คือป่ายนี่ นี่
คือป่ายกับมันงามแค่นั้นเฮ้ย
โอ้ พอดีปุ่มใส่ปุ่มใส่ เวลาสิดำกับบิดเอาซ้ำนี่ อุ้ย
อาจจะคนโชว์แล้ว
อ่างข้างใจ พันไข่แจ้ลีลอ เอาเลือกเลือก <laughs> ฮัลโหล ขึ้นกับพ่อเป็นตาดำอยู่ โพดโพ นี่ทงนี่ก็เข้าเจ้ากะดำ แต่ละเจ้ากะดำจ้อนจ้อนจ้อนกัน ทางนี้เข้าเจ้าผู้ดำปั๊บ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  ซ้ำไก่ตอดเข่า
เฮ็ดไล่เอาผู้ละ 10 สอบเลย ใส่โหคนละพ่อน้อยเนาะ
นี่ยังแต่หม่องของตุ้ยๆ นี่เลยค่ะ ยังหลายกลางๆ อยู่ แถวนี้ลงหาน ให้ตะเปาะตะแปะนะ ก็มาแวะ
ต้นๆ แค่นี้นี่แหละ นี่หาให้ทุกลงตะกร้านี่
มาแต่หาเห็ดแล้วก็มาแวะลกการพันไก่แจ้นำเพิ่นซะก่อน <laughs> มื้อนี้เมือค่ำๆ ก็ได้ เพราะว่างัวก็อิ่มแล้วแหละ เกี่ยวใบข้าวให้กินค่ะ บ่ได้ยากค่ะ สันเฮ็ดนาหว่านนะ งัวก็ได้กินพร้อมใบข้าวก็ได้ เพื่องัว เกี่ยวให้มันกิน
อันนี้เฮ็ดนาหว่านลกก็บ่ได้กินงัวนะ ทิ่ม อย่ามาตุ้ย
โอ้ เดี๋ยวมีหญ้าในคันน้อง เดี๋ยวได้แพง แพงไว้อืบคันน้อง
โอ้ย เพิ่นว่าอยากเอางัวมาผูก เขาว่าอย่ามาเก๊ก นี่ ลกการแล้วก่อน
คือบ่เกี่ยวให้มันกินโลด
จ้ะ คนเพิ่น
คือบ่เกี่ยวให้มันกินโลด ข้าวบักตันมันอยู่นี่เนาะ มันเกี่ยวหมด มันเกี่ยวเบิดนี่ แต่เก่ามันขึ้นแต่เดี๋ยวหน้ามันก็เกี่ยว ในคลิปนี้ก็สิเก็บภาพบรรยากาศอยู่ที่ตะกร้าพันไก่แจ้ตุ้ยๆ นี่แหละจ้ะพี่น้อง จังใดก็มาเป็นกำลังใจให้นางเด้อค่ะ หมู่บ้านเมืองแล้วแหละค่ะ
เฮ็ดฮ้อนออกก็บ่ได้กิน ได้กินอยู่เต้นเขาดำยามค่ะ
ของนางนี่ธงเดียวนี่ก็เฮาก็ครึ่ง ยังอีกธงหนึ่งจ้า
ไปทางใดเฮ็ดนากินแต่ข้าวเผาแต่เฮือน เฮ็ดก็บ่ได้กิน กินอยู่ก็บ่ได้กิน
โอ้ย ติดตามคลิปหน้าพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเบิดสุขุสุคนจ้า เดี๋ยวขึ้น
ยังกินเห็ด
ค่ำๆ แล้วก็ขึ้นกินแกงเห็ดต่อนะคะ ที่ตูบน้อย
จ้า เส้นขาวดำแล้วแถวใกล้ก็พอได้กินอยู่ดอก